ลาแล้วบ้องเอ๋ย เสวยกินชุน มานาน เป็นของ โปรดปราน แม่คุณกินควันกันชา พี่ ดูด เข้าไปสถานอุรา มีดเคียงตะเกียงบ้องมาเพื่อนยังอุตส่าห์ รวม วง ลาแล้วเลิก ที ชาตินี้ไม่คิดลองอีก เป็นความทุกข์ ปี ให้ลูกเมียต้องต้ม เลิกแล้วเจ้า ไม่ขอทำให้ต้องต้ม ศาลตัดสินระบมตัวพี่ต้องต้มติดในอาญา